เขาบอกให้เฮาว่าผู้สิปิดภูมิเด้อ
เจ้าที่เจ้า
ภูมิ
เพิ่นผู้นี้ผู้ใหญ่บ่แม่น
มาพาเป็นไปไม่รู้ว่าทำตัวบ่ดี
บ่
ภูมิเลยว่าสิ
แต่ว่าพวกเขาว่า รายการ
เด็กบ่ดี
แต่ว่าทาง
บัดนี้บ่แม่นเจ้าที่บ่แม่นภูมิบ่ดีได้
บอกโยมเมีย
มันสร้างมาจากที่
มันว่าบอกโยมเมียเขาจะ
มันจะเป็นของ
จะคนยังอันตรายนั่น ให้เอาบักหน้าหน่วยหนึ่ง เอาไปไว้ใต้หมอนให้มันให้เพิ่นหมุนนะ บักหน้าน่ะ ผีบอก
โอ้ผีบอก
เอาไปไว้ใต้หมอน มันสิ สิ่งที่ดีสิเกิดขึ้นกับเฮาหมดบ่มีสิ่งชั่วสิเกิด
บักนาวบ่มีเบิดแล้วบ่ป้า
สมนา
ทุกอย่างเหมือน
นาวอยู่เฮิรนมันบ่มีดอก
เดี๋ยวจะต้องเอาว่าแล้ว
ให้เอาไปไว้ใต้หมอนเวลานอนตาบมันบอกเพิ่น โชคสิขึ้น
มะนาว
ไม่พามือหมก
เดี๋ยวของเขา
เดี๋ยวสิเขียนให้แม่นมันมีความอีกสิเขียนให้แม่นมนุษย์ด้วยนี่เขียนไว้ล่ะ
เห็นบ่เลืองๆฟ้าเลืองๆเห็นบ่
ตากับ
บ่
เดี๋ยวนี้อันนั้นเอาด้วย
อันนี้เด้
ไทยเอกสาร
น่าปุ๊
ฮะ
ล้างไม่เป็น
ไทยเอก
เอามาได้สัญญา
สาร
ให้ถูกสีดำกับใบสีดำสีฟ้านี่กัน
ใส่หมอนแล้วก็หมุนแล้วก็มันมีความบาอยู่หั่นก็นอน
เลยนะ
กันมุ่นต์ดำกันเขาใส่ของกันเขาใส่ของมะนาวกับสบู่นกแก้วให้พกผ้า เดินทางไปใส่นะให้พกผ้า
มันบ่เป็นธรรมดาได้บักหน้ามันผีมันบอก
เดี๋ยวลูกตานั่นจะเอาได้แม่ไทยเอกสารมา
อ่ะคุยอ่ะ
ช่วย
ไม่น้ำหัวใส่
ว่า
โอ้ยน้ำ
ให้
น้ำ
เออเอาเดือนนั้นแล้วละ
น้ำของ
ตัวเอาเที่ยว
ให้เอาแก่
ผู้ใดคุยแล้วลงมาเอาว่ามันชื่อแล้วก็
เออ
แตะแตะแตะแล้ว
โอ้โห
ก็ยังเห็นเลยกับมัน
โยมขึ้นเบาลง
ของข้างน้ำอัตซื้อนี่ประตูของพี่คนน้ำ
ที่ลงที่แรงนั่นแหละ
เบอร์เจ๊แต่นั้น
นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะร หะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมังสู
อิมังสู
ปะพยัญชนะ
ปะพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนัง
โภชนัง
อุทกัง
อุทกัง
วาลัง
วาลัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถวายข้าว
ขอถวายข้าว
พร้อมทางอาหาร
พร้อมทั้งอาหาร
และน้ำประเสริฐนี้
และน้ำอันประเสริฐนี้
บูชาแด่พระพุทธเจ้า
บูชาแด่พระพุทธเจ้า
เสสัง
เสสัง
มังคลา
มังคลา
ยาจามะ
ยาจามะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอส่วนที่เหลือ
ขอส่วนที่เหลือ
เพื่อความเป็นสิริมงคล
เพื่อความเป็นสิริมงคล แสงเทียนส่อง2,000 ปีที่พอจุด ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคัมภีร์ แสงเทียนส่อง2,000 ปีที่พอจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากว่าเรามีทานศีลภาวนา ทั่วโลกาเทียนคงอยู่คู่คัมภีร์ แสงเทียนส่อง2,000 ปีคัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสรรพสิ่งนี้ไม่แน่นอน จงละนิวรณ์ภาวนา ว่า พุทโธ
มา
มาลา ดอกไม้หอมขอนอบน้อมสัพพัญญู แปดคู่น้อมถวายไหว้ในพ ององค์พระธรรม องค์นำคือพระสงฆ์ปลงคันไว้น้อมบูชา เทวดาและอินทร์พรหมพนมไหว้สู่นิกร ดอกชอนสันถือมาทางจำปาและกันเกต วิเศษกาลังอาอินทาวาและดาวเรือง ฉันเลียงวายเป็นแถวบูชาแก้วสามประการ บริวารเครื่องประดับนิมนต์รักของข้าเถิด อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
มายังภันเต
วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มายังภันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีล นิยาจามะ ตาติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
รู้ตน หลานไม่รู้ไหนก็ปั้นนี่ก็โก
คือว่า
ไอ้ มันคู่จักเรียกว่าง
หลวงตาวันเสาร์ระว่างอยู่บ่เพิ่นสิมาตั้งกองบุญ
วันเสาร์เด้อ
ว่ามุพี่ไป มันก็บ่ไปขันเจ้าติดตั้ง
มาสิตั้งกองบุญ
เพราะว่า
ให้ฉลาดเหลียวนี่
เพราะว่าลูกสาวน่ะเพิ่นหยุดงานน่ะนะเพิ่นอยากมานำ
ก็ได้
ตั้งนี้ก็ได้
ว่า
ตรงนั้นบ่แล้วก็ตั้งบน
จ้ะ
บอกว่านั่งเสีย
แต่ว่า
มันอยาก
ว่าสิบ่ได้มามื้ออื่นน่ะเพราะว่า
ให้สาม
เสาร์น่ะลูกสาวหยุดงานน่ะนะ
มันยากมัน
เมื่อนี้วัน
มันต่ำ
วัดประหัต
ประหัต
ประหัตศุกร์เสาร์
แม่จ๋า
ความ
วันเสาร์วันเขาสีมาเนี่ย
ไปสิมา
เขาพระสีมา
นี่
เขาสิมาวันเสาร์ที่บ่
เขาสีแก้มันลงมา
พฤหัสนี้วันศุกร์
แม่เอา
มาก็ได้วันเสาร์แต่ว่าเขาสีมายังเหมือนแรก
โอ้ย
มาได้
เสาร์มาลูกวันเสาร์แม่
บอกแล้ว
คนละเวลา
โอ้คนละเวลา
คนละเวลา
คนละเวลามาโลกวันเสาร์
เขาสีมาหลาย
มา
โนราสีมา
จะหาแล้วเนาะ
มันอยากใส่สองกล้องเลย ประตูน่ะ มันใช้ว่าได้กล้องนั่นกล้องนั่น บันได
มันเสื้อบ่ได้ตัวนั้นน่ะ
บันได
มันสิได้ทุบได้แห้ง
มันได้เด้
กินแล้วนะโอ้แล้วโอ้แล้ว
เออที่มันแล้วแล้วไปโลด
ไปทุบบันไดแล้วทำเอ็กซ์อยู่นะ ต้องเอ็กบันไดขึ้นใหม่แล้ว
เห็นไหมสิได้
ที่คนละ
มันจะสิแก่งเลยข้างในจังบ่มืดมันว่า
นี่ก็แจ้งอยู่
แยกใต้ไฟเอาลงนะ ใต้ไฟ
บ้องนั่นอยู่ดี
แม่ อย่าไปเอ็ดได้หลวงตาเอ้ยทุบมันเอ็ดแล้วแล้วเราไปทุบนะมันเปิดงบพร้อมแล้วก็สีเวลาไม่ล่าไปอีกอันนี้มันสำเร็จแล้ว
มันน่ะบ่เอาดอก
บ่ต้องเฮ็ดดอก
เอาป้องเดียวน่ะเพราะเราบอก
สีหินสีของ
เพราะว่า
เห็นได้หลายกับ
แม่เฒ่ามันน่ะถามว่าผู้ขาดหยัง จะไปบอกมันนี่ลูก มันสิว่าผู้ขอ อันแม่เฒ่ามันน่ะ มันเป็นฝ่ายผัวพ่อประยุทธ์ แม่เฒ่ามันเป็นฝ่ายผัวพ่อประยุทธ์ พ่อประยุทธ์ก็ถามอยู่ มันเข้าไป วัดอยู่บ่อนใด แล้วถามลูกเขยยาย วัดอยู่บ่อนใด แล้วก็ถามลูกสาวหญิงน่ะ มันอยู่หมู่ อยู่ภูถ้ำแต้ บ้านหยัง บ้านแจ้ง เขาก็บอกพ่อประยุทธ์อยู่ อันคนหญิงเมียพ่อประยุทธ์น่ะ มีโอกาสจะให้ลูกหญิงพาไป ไปเบิ่งเนี่ย
เพิ่นสิมาเบิ่ง
เออ
โอ้ย มาให้
เมียพ่อประยุทธ์น่ะ
มาให้เห็นดีกว่า
สูงขาปากเลย
เห็นอยู่ อยู่ในโทรทัศน์นะ เห็นอยู่ อยู่ในโทรทัศน์นะ ที่ข้างโขงเพิ่นนี่
มันก็บอกเขาน่ะ ถ้ามีโอกาส บอกกูแน่ สิไปที่ดอก เขาก็ว่า โอ้ คุณหญิงมาเมื่อวานเนี่ย คุณหญิงมา พ่อประยุทธ์ก็ติดตามหมดแล้ว
มันเก่งเลยเห็นก็มาเบิ่งเลยนะ
เห็นเนาะ ตัวจริงเนาะ
ก็ได้แล้ว ไปอย่างเนี้ย นี่ก็พ่อประยุทธ์มาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ไปอย่างนั้น องค์รัฐมนตรีออกมา
มากเลย
เขาอยากสร้าง เขาอยากสร้างให้มันแล้ว มันอยากเป็นมันแล้ว ก็เช้าตลาด จักพ่อเมื่อเขายังเว้าอยู่ เช้าตลาด
มาแล้วบ่ยาย
จ้า จ้า
กินก่อนได้
เจ้าฟ้าวยามาเมื่อท่าน
รับศีลก่อน เออ ได้รับศีล
เปิดไว้แล้วศีล
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สั มมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง สรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณัง คัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณัง คัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมะนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัสสะปะมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะ ทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติตัสสมะสิตังวิโสภะเย
สาธุภันเต
อยากกินน้ำเหรอพี่
นะ มันไปแล้วยาย
พี่จะบอก พี่นุ่นดิ
นี่เลย
น้ำมันยังพี่แค่อันบูนะพี่จะบอก
นี่เลยนี้ยามออกไป
หัวพี่จะเป็นรถแก่
ตาลงน้ำให้
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
ปิดแล้ว
ปิดแล้วปิดแล้ว ปิดแล้ว
โอ้โหทำไรต่อ
โอ้โห
น้ำออกไปตอนนั้น
เดี๋ยวพี่มันพี่
ยะถาวะอิวะปุราปะริปุเรตังสัพพะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ เอหิตังปะริตังตุมังอิปะเมตังสตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิติภายุโกภวะอภิวาทนาเสนิสานิจังวุธาปจายโน ยัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง ภาวะตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนัสสะทาโสติภะวันตุเต ภาวะตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนัสสะทาโสติภะวันตุเต ภาวะตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนัสสะทาโสติ ภาวันตุเต อิทังมิสัพพสัตตานังเทมะ ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลที่บำเพ็ญมาแล้วนี้ ให้แก่โยมทุกๆคน และที่ผู้ล่วงลับไปแล้ว และครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายญาติมิตรสหายสรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย พระผู้มีเจ้าที่เทวาอารักษ์มเหสักกลับว่านเจ้าป่าพระนาภัย ผู้ผีปีศาจหมูเปรตหมูอสุรกายทั้งหลาย ขอจงพากันมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าแผ่อุทิศให้อยู่นี้ ถ้าสรรพสัตว์ทั้งหลายเหล่าใดได้รับความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าเสวยความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด ขอจงพากันอนุโมทนาสาธุ
สาธุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อันทธานิ มายังพันเต อาบุสามะ พาหุกิจามายังพาหุการณิยา
ยัสสะอานิคุติภาวังนันตภา
สาธุพันเตสาธุพันเตสาธุพันเตเอกมังปฏิทานันตุ
เรียกเมียว่าไอ้ตัวเหี้ยนี่ องค์ข้าเนี่ยมันว่า เหี้ยถึงหัวเรา โอ้บ่หันไปเป่าอยู่ในระหว่าง
ราชการ
เป่าก็เศร้าแล้วเลย บ่หันไปเป่า
เป่า เป่าเรื่องกัน
เป้าอะไร
เป่า
องค์ข้าเรียก แรงก็สะดวก
โอ้ หลวงตาก็นึกเอาส่งกระแสจิตไป
เป่าเออว่า
เอาเศร้าแล้วเลยเศร้าแบบลักษณะ
เด้อตา
เด้อเราบทนั้น
บ้านเรามาเขต
เรื่องแหวน
เรียกตีน